สวัสดีครับแบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ วันนี้มีพระเครื่องสวยๆราคาเบาๆนะครับราคาหลักร้อยมาแบ่งปันเพื่อนๆ 4-5 องค์นะครับองค์แรกจะเป็น เหรียญขอบดอกพิกุลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2524 นะครับเนื้อทองแดง สภาพสวยนะหลังยันพุทธซ้อนนะครับจะเป็นเหรียญทรงไข่มีหูในตัวนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อหันข้างนะครับขอบนี้จะเป็นดอกไม้นะครับดอกพิกุลนะครับ เหรียญขอบดอกพิกุล แบ่ง180นะครับราคารวมส่งรับประกันแท้นะครับ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ นี่ผิวแห้งๆเลยนะครับปี 24 อายุพระ 44 ปีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับ มีหลวงพ่อเปี่ยมนะครับหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะครับพระเครื่องเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับองค์นี้แพ็คคู่นะครับเหรียญกลมพิมพ์เล็กนะครับสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีพ.ศ. 2525 เนื้อทองแดงลมดำนะครับหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลักหลวงพ่อยิดแบบนี้นะปลุกเสกนะครับ องค์นี้นะครับคู่นะแพ็คคู่ เอา180นะครับคู่นี้แบ่ง180 บาทรวมส่งนะครับราคาสุดเบาเลยสภาพสวยนะครับพระคัดสวย นี่ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเปี่ยมนะครึ่งองค์นะครับท่านก็เป็นเกจิดังเมืองประจวบนะครับเกจิดังยุคก่อนปี 2500 นะครับ คมชัดนะครับสวยทั้ง2เหรียญเลยนะครับแบบนี้ให้ลูกให้หลานขึ้นคอได้นะครับหรือว่าเช่าฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะพระสภาพสวย นะครับ นี่หลังยันนะครับหลังยันหลวงพ่อเลยนะครับยันแบบนี้นะครับยันหลวงปู่เปี่ยมนะครับแบ่งแค่180นะครับรับพระ2องค์นะครับ มีพระอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญละขันนะครับมี2พิมพ์นะครับพระอาจารย์ฟั่นละขันปี 20นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ได้หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับหลวงปู่ขาวอนายโยนะครับนี่องค์แรกจะเป็นพิมพ์หันข้างมอบโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่มอบโรงพยาบาลปี 20 กระไหลเงิน แบ่ง180 บาทรวมส่งนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับรับประกันแท้นะครับหลวงปู่ขาวปลุกเสกเดิมๆแบบนี้นะ พระเครื่องสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับแบ่งแค่180นะครับแล้วก็ เหรียญเล็กนะครับ หันข้างหลังยันดวง150นะครับพิธีเดียวกันหลวงปู่ขาวปลุกเสกนะครับวัดป่าอุดมสมพรคมชัดแบบนี้นะ หันข้างหลังยันดวงนะครับเป็นเหรียญกลมมีหูในตัวนะครับแบ่งแค่150นะพิมพ์เล็กนะครับ นี่ใครที่สะสมวัตถุมงคลสายกรรมฐานนะครับเป็นพระดีราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่คำมีนะครับหลวงปู่คำมีเหรียญกลมขวัญถุงนะครับออกวัดบางลี่ปี 2521 นะครับองค์นี้จากกระไหลเงินนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับสร้างศาลาสวดอภิธรรมนะครับเหรียญโภคทรัพย์ขวัญถุงนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่คำมีหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ นี่จะสะท้อนแสงหน่อยนะเป็นนิกเกิลกระไหลนะครับ ทันหลวงพ่อนะปี 21 นะครับ ผมแบ่ง 170 นะครับหลวงปู่คำมีปี 21 นะเหรียญกลมขวัญถุงนะครับด้านหลังเป็นถุงเงินนะครับ พระเครื่องลพบุรีนะครับแบ่งแค่170นะครับหลวงปู่คำมีนะครับ มีหลวงพ่อเงินด้วยนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 21 นะครับออกที่เพชรบูรณ์องค์นี้สวยนะครับแล้วเป็นกระไหลทองด้วยนะครับพิธีใหญ่นะครับ ผูกพันธสีมาวัดสิริรัตนวนารามปี 2521 อายุพระ47 ปีนะครับกระไหลส่วนมากจะเป็นเนื้อพิเศษนะครับ นี่น่าเก็บนะหลวงพ่อเงินนี้เก็บได้ทุกรุ่นนะแม้ไม่ทันหลวงพ่อก็ขลังนะครับพุทธคุณสูงรุ่นนี้ก็ปลุกเสกดีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์แบบนี้นะมาร่วมปลุกเสกหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ นี่สวยเดิมนะด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินครึ่งองค์นะครับด้านหลังเป็นหลังพระพุทธนะครับ ปี 21 นี้แบ่ง 230 นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับ นี่230 นะหลวงพ่อเงิน นะครับมีเหลือหลวงปู่สิมนะครับหลวงปู่สิมพุทธาจาโรพระเครื่องสายกรรมฐานพระอรหันต์เชียงใหม่นะครับเหรียญนี้จะออกที่เชียงรายนะครับสร้างโบสถ์วัดเมงรายมหาราชปี 2518 อายุพระ50 ปีนะครับสภาพน่ารักนะสภาพใช้มานะครับ รุ่นนี้จัดอยู่ในทำเนียบรุ่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อด้วยนะครับอยู่ที่รุ่น 26 นะครับ แบ่งแค่200นะครับ200 บาทรวมส่งนะหลวงปู่สิมนะครับนี่ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับนี่พญาเมงราย 2518 นะครับ คลาสสิกดีนะครับพระเครื่องสายกรรมฐาน นะครับ มีเหรียญปั๊มพระประธานนะครับพระพุทธพระประธานหลังเจดีย์วัดธาตุทองกรุงเทพมหานครเนื้อทองเหลืองนะครับปี 21 นะครับพิธีใหญ่นะของวัดธาตุทองเลยปี 21 นะครับ องค์นี้สภาพน่ารักนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธพระประธานแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองเนื้อทองผสมนะครับนี่ ก็ยังเห็นรายละเอียดนะ ปี 21 วัดธาตุทองแบ่งแค่180นะครับราคารวมส่งนะครับ180 บาทนะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับ ขอบนี้จะเห็น รอยตัดชัดเจนนะครับด้านหลังเป็นหลังเจดีนะครับออกแบบสวยงามคลาสสิกนะครับข้างล่างมีฟอนต์กำกับวัดธาตุทองคมๆเลยนะครับตามซองนี่ทองๆเลยนะครับ สายกรุงเทพไม่ควรพลาดนะครับ แบ่งแค่180นะอุดกิ่งนะองค์นี้แต่ว่ากิ่งไม่ดังนะครับจะมีเจาะอุดกิ่งนะครับ เห็นไหมรอยเจาะรอยอุดแบบนี้นะครับรอยตะไบแบบนี้ นะครับราคาเบาๆ180รวมส่งนะครับ แล้วก็มีเหลือพระผงรุ่นนี้สายโคราชน่าจะรู้จักนะครับ พระผงรูปเหมือนพระอาจารย์วิจิตรวัดใหม่บ้านดอนนะครับวัดใหม่บ้านดอนองค์นี้จะออกปี 17นะครับพิธีวัดใหม่บ้านดอนนี้เก็บได้ทุกปีเลยนะทุกรุ่นเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อผางนะครับปลุกเสกแทบทุกรุ่นนะครับหลวงพ่อผางหลวงพ่อคูณนะครับเนื่องจากท่านเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์วิจิตร นะครับประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะปี 17นะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอแบบนี้นะปลุกเสกนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่องค์นี้ลงรักปิดทองสวยงามนะครับ นี่ เดิมๆองค์นี้แบ่ง200นะครับพิธีใหญ่งานใหญ่วัดใหม่บ้านดอนนะครับ200 บาทรวมส่ง มีกล่องเดิมนะครับองค์นี้คือ perfect เลยมาพร้อมกล่องนะครับ นี่6 เมษายน 17นะครับปลุกเสก678นะครับ678 เมษายนนะครับน่าเก็บนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม